ความคิดเห็นของคนในอาเซียนจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ถ้าพูดถึงประเทศกัมพูชาแล้ว คนในประเทศสมาชิกอาเซียนจะมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้ยินคำว่า Cambodia ซึ่งก็ได้มีคนมาแสดงความคิดเห็นไว้ต่างๆมากมาย หลากหลายเรื่องเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่โบราณ วัดวาอารามต่างๆ ความมีน้ำใจของผู้คน รวมถึงเรื่องเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวเอาไว้ ความคิดเห็นแรกสำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้บอกไว้ว่า คนที่ดีและมีน้ำใจกับวัฒนธรรมอันดีงาม ที่ทำให้ทั้งโลกประหลาดใจ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ อุดมไปด้วยวัฒนธรรม และทัศนียภาพที่สวยงาม คอมเมนต์ถัดไป นครวัดและทุ่งนาที่สวยงาม ระยิบระยับเหมือนกระจกเมื่อมองจากเครื่องบิน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ก็ได้กล่าวว่า แม้ว่าประเทศนั้นจะมีวัดมากมายเป็นพิเศษ แต่แม่กับฉันเคยเจอเหตุการณ์ที่บอบช้ำที่นั่น เราถูกปล้นที่ห้องพักในโรงแรมของตัวเอง แต่ฉันก็ยังอยากค้นพบสถานที่นี้ แต่คราวหน้าฉันจะระวังให้มากกว่านี้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ กัมพูชาอุดมไปด้วยวัฒนธรรมที่มีประเพณีคล้ายคลึงกันของไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็ได้กล่าวว่า อาณาจักรเขมรที่ยิ่งใหญ่ ถูกประเทศไทยบดบังในเชิงเศรษฐกิจ แต่ขณะนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเปิดประตูสู่การลงทุน นั่นคือการรับรู้อย่างตรงไปตรงมาของฉันเกี่ยวกับกัมพูชา คอมเมนต์ของท่านนี้นะครับ ก็ได้มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า กัมพูชาควรเลียนแบบสิ่งที่ไทยทำในการท่องเที่ยวของตน เนื่องจากกัมพูชา ลาว และเมียนมา มีความคล้ายคลึงกันกับไทย ศักยภาพการเป็นประเทศมหาอำนาจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้นะครับว่า อยากให้กัมพูชานั้นเป็นแผ่นดินของสาวประเภทสองหรอ แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นอีกนะครับว่า คุณมองไปทางลบ ลองเปลี่ยนโฟกัสของคุณ ประเทศไทยนั้นมีชื่อเสียง ไม่ใช่เพราะสาวประเภทสอง แต่มีมากกว่านั้น กรุณาเลียนแบบคนที่ดี ไม่ใช่สาวประเภทสอง เปิดใจให้กว้าง คอมเมนต์ถัดไปนะครับ วัดโบราณ อุดมไปด้วยวัฒนธรรม คอมเมนต์ถัดมานะครับ อังกอวัด และเด็กผู้ชายที่พูดได้หลายภาษา คอมเมนต์ถัดมา สถาปัตยกรรมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศขนาดเฉลี่ยคับแคบระหว่างเวียดนาม ไทย และลาว มีประชากรประมาณ ยี่สิบ ล้านคน แต่ในยุครุ่งเรือง มันเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และเจริญรุ่งเรืองมาหลายปี คนหนุ่มสาวในประเทศนั้นมักคิดว่าเวียดนามรุกรานพวกเขา คอมเมนต์ถัดมานะครับ อยากไปเที่ยวประเทศนั้น ประเทศที่สวยงาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศที่ตกเป็นเหยื่อของอาณานิคมสมัยใหม่ของจีน คอมเมนต์ถัดมานะครับ มีวัฒนธรรมเดียวกันกับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมา นายกรัฐมนตรีที่บริหารนานที่สุดในโลก คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ หนึ่งในประเทศที่งดงามและเป็นมิตรที่สุด